มีหลายตำนานมากค่ะที่มาที่นี่ แล้วก็รู้สึกว่าเราดีใจจังเลยอะที่เราได้เป็นคนไทยตัวเล็กๆ ที่มีโอกาสได้รับความรักมากมายจากพี่น้องชาวลาวอะค่ะ และในวันนี้เราก็ถือว่าในในเมื่อเราได้รับความรักดีๆจากพี่น้องชาวลาว ก็เลยเลือกที่จะมาโปรโมทให้พี่น้องชาวไทยได้มาที่วัดนี้ค่ะวัดโพชัย เพราะว่า หลวงพ่อเองท่านได้บอกว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมบุญเพราะมันเป็นบุญใหญ่มาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพญานาคองค์องค์ปู่ภุชงค์แล้วก็องค์ปู่อะไรนะคะ ปู่สุวรรณนาคราชซึ่งปู่สุวรรณนาคราชเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดว่าใครขอพรเรื่องการเงินน่ะแนะนำเลยว่าต้องมาร่วมกันสร้างที่นี่ และยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีกำแพงแก้วอีก ก็ กุศลใหญ่อะค่ะ มันจะส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้น และอย่างวันนี้ที่วัดมีการยกช่อฟ้าเกิดขึ้น เมญ่าเชื่อนะคะว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จและดังขนาดนี้ได้อะเมด้าเมญ่าได้ไปยกช่อฟ้ากับอาจารย์เชียง และหลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บก็ชีวิตก็ขึ้นสู่จุดสูงสุดเลย ในปีนี้ก็เลยมาอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสยกช่อฟ้าที่วัดแห่งนี้ ก็ขอให้ได้เป็นอินฟูที่สามารถผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาวที่มาอยู่ร่วมกับเราให้ไปสู่จุดสูงสุดให้ได้ค่ะ
จริง ๆ เหมือนยืนหนึ่งในลาวเลยยากไหมครับ เพราะว่าเราก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ย้ายรกรากถิ่นฐานมาอยู่นี่เลยอะไรเงี้ย
อุ๊ยเรายังไม่กล้าใช้คำว่าเรายืนหนึ่งเลยอะค่ะ แค่เราว่าเรามีคนนิยมชมชอบ แล้วก็หลาย ๆ คนก็เอ็นดูเรา เป็นที่รู้จัก เอาเป็นว่าเดินไปแล้วคนก็ทักอย่างนี้ดีกว่าค่ะ แล้วเราก็จะบอกว่ายากไหม มันก็ยากนะคะ เพราะว่ามันก็มีทั้งความดราม่าเกิดขึ้น แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดอะเราจะเอาผลงานในการพิสูจน์ตัวเอง เอาสิ่งดี ๆ ที่เราทำพิสูจน์ตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือน้องแฝดไม่ว่าจะเป็นการสร้างร่วมด้วยช่วยกันสร้างวัดสร้างวานี่ไม่ใช่วัดแรกนะคะที่เมญ่าทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือคน เพราะว่า อย่างเราเองอะค่ะปีที่แล้วเราได้อินฟลูเอนเซอร์สายบุญดีเด่นประจำปีนะคะ ปีนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ และก็ทำไปตลอดชีวิตที่เราที่เรามีชีวิตอยู่
จริงๆเหมือนเราเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรถ้าเป็นเมืองไทยจะเป็นพี่เออย่างเงี้ยเป็นทั้งนักปั้นอะไรด้วยใช่ไหมคะเป็นบ้านแบบบ้านที่รวมอินฟลูรวมดาราเน็ตไอดอลเลย
มันเป็นความฟลุกค่ะ มันเป็นความฟลุกเพราะว่าเมญ่าเองค่ะเป็นนักธุรกิจ จริงๆแล้วเรามาทำธุรกิจที่นี่กว่า
อืม ค่ะ
แปด ปีแล้ว แล้วบังเอิญว่ามันมีเน็ตไอดอลหลายคนนะคะ
อืม
เข้ามาติดต่อว่าเอ้ยพี่ผมอยากสร้างแบรนด์อยากสร้างแบรนด์ไปไปมาก็ได้คุยกับน้องเขาได้ด้วยตัวเราเองอะค่ะ ก็ได้บุญบารมีของพี่แอนนานี่แหละ คอยสั่งสอนเราว่าการที่เธอเป็นอินฟูเมย์ได้รับโอกาสจากพี่แอนนาเมย์ก็เลยอยากส่งโอกาสดีๆแบบนี้ส่งต่อให้กับคนอื่นๆ และพอน้องเข้ามาค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดอะเราไม่ได้แค่ร่วมทำธุรกิจกันอย่างเดียวเราสามารถผลักดันแล้วก็ทำให้เขามีความสามารถมากขึ้นในหลายๆด้าน และอย่างอย่างน้องหวังเองเนี่ยค่ะเมย์ก็ดันเต็มที่เลยดันจนกระทั่งแบบว่าน้องได้รับโอกาสในประเทศไทย เพราะว่าก็มีหลายๆคนนะคะมันก็มันก็เป็น dream อะค่ะเพราะว่าพอเขาเขาก็อยากจะไปเติบโตที่ไกลขึ้น ตัวเราเองอยากมาเติบโตที่นี่เลยหลาย ๆประเทศตัวน้องเองก็อยากไปเติบโตที่ไทยเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นจุดเชื่อมโยงเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างไทยลาวค่ะ
ก็คือมาทำเพลงกับเก่งธชย
ค่ะ
โดยแม่น
ทำทำออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ทำออกมาก็คือผลตอบรับดีมาก
โดนด่ากระหน่ำ
คือเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะคนใน คนในพื้นที่ไม่ได้สนับสนุนเราอะไรเงี้ยหรอที่โดนด่าอะไรเงี้ย
มันโดนด่าในเรื่องอะไรบ้าง
อืม ก็โดนด่าในเรื่องว่าแบบ อืม
ตอบจากใจเลยไม่ต้องกลัว
หวังแบบ หวังแบบมาทำไม แบบ อ่า เอ็ม วี ดีนะ แต่ว่าหวังอะมาทำไม อะไรยังไง มามาทำไม
อืม
มาได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แบบก็เข้าใจ เพราะว่าเราก็เอาแบบ เอาคำพูดเหล่านั้นก็มาปรับปรุงตัวเราเองแหละ บางทีเราอาจจะเก่งไม่พอ หรือว่าบางทีเราอาจจะทักษะมีไม่มากพอ หรือว่ายังไง เราก็เอามาปรับปรุงตัวเอง
แต่ตื่นเต้นไหมคะ featuring กับเก่ง ธชย
โอ้ ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากเลยครับ คือแบบตื่นเต้นแรงที่ได้มีโอกาสได้ไป featuring เพลงกับพี่เก่ง เพราะพี่เก่งเป็นคนแบบ บิลด์ เพลงโดยเฉพาะเลยแบบเป็นคนคุมอยู่นั่นเลย ร้องอะไรอย่างเงี้ย ทำนอง
แล้วร่วมงานกับเขา
ครั้งแรกเลย โอกาสที่ว่าแบบ รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากที่พี่เขาให้โอกาสแล้วก็
แล้วเขาก็ support เราเต็มที่
ครับ แล้วก็ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนแบบที่ support เราด้วย
ค่ะ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทย เขาก็ให้โอกาสเรา
ค่ะ
แล้วก็ support เราอยู่
เหมือนอย่างเราก็เชื่อมระหว่างเขาเรียกว่าศิลปินไทยลาวเลย
ใช่ค่ะ
โดย
แล้วก็เชื่อมโยงเลย เพราะว่าตอนที่เก่งทัชยาเขาอยากจะหา คือเก่งทัชยาเขาคุยกับเมย์เป็นโปรเจกต์ว่าเขาอยากจะทำโปรเจกต์ที่มันเป็นระดับ เอ อี ซี เขาอยากจะทำให้มันโตโตขึ้น พี่เมญ่าลองมองดูซิว่ามีใครพอที่จะแบบโอเคบ้างสำหรับความเป็น influ ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยให้น้องส่งให้น้องเขาไป cast ดู และเก่งอ่ะก็ชอบในเสียงน้อง แต่เผอิญว่าพอมันแมตช์แรกออกมาเสร็จปุ๊บในเพลงแรกออกมาเนี่ยมันดราม่าเยอะมาก แล้วตัวน้องเองอ่ะเมญ่าต้องเล่าความจริงเพราะว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคอนเทนต์ที่มันออกมาที่เมญ่าปล่อยออกมาว่าแบบ
อืม อาใช่
ว่าทะเลาะกับน้องเป็นเรื่องคอนเทนต์หรือเรื่องจริง เมญ่าจะยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงเพราะตอนนั้นน่ะน้องเขาบอกว่าเขาเสียใจมากที่แบบว่าเขาโดนเขาโดนคนบูลลี่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือคือคนลาวด้วยกันเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาค่อนข้างเสียใจ แล้วทีเนี้ยเก่งทัชยาก็ได้ก็ได้โทรศัพท์มาหาเมญ่าเองเลยนะคะกับเรื่องนี้บอกว่าคือเก่งอ่ะอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าแบบคือเก่งทัชยาเองอ่ะเป็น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 คนไทยเนาะก็ยังสนับสนุนน้องก็อยากจะให้พี่น้องชาวลาวทุกคนอ่ะช่วยกันสนับสนุนและก็เอ็นดูน้องด้วยนะคะแต่บางคนที่สนับสนุนแล้วก็ขอขอบคุณแต่บางคนที่แบบว่าเอ่อยังคิดว่าน้องดีไม่พอก็อยากให้เปิดใจแล้วก็ลองให้แบบติดตามน้องเขาดูว่าเขาจะฝึกไปได้ถึงขนาดไหนส่วนตัวเมญ่าเองค่ะในฐานะที่แบบได้ฉายาแล้วพี่เอศุภชัยเมืองลาวเนาะก็จะผลักแล้วก็ดันให้แบบว่าให้น้องเขาได้ไปไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะค่ะ
แล้วส่วนตัวเราให้กำลังใจน้องยังไงคะตอนน้องโดนดราม่าอะไรเงี้ย
อ๋อด่าค่ะด่าซ้ำเข้าไปอีกค่ะ ให้ให้มันให้เพราะว่าตัวน้องเองอะค่ะเขาบอกว่าไม่ถามไม่ได้ถามเขาว่าเกลียดเพลงของตัวเองไหมน้องเขาก็ตอบมาบอกว่าแบบลังเลใจแล้วก็เงียบเราบอกว่าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เธอจะเอาคอมเมนต์น่ะมาลดทอนความเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เธอจะต้องสู้กับมันให้ได้เพราะว่าการที่คุณจะมาอยู่จุดตรงนี้คุณต้องผ่านทั้งคอมเมนต์ที่ดีและคอมเมนต์ที่ลบอยู่แล้วแต่คุณจะเอาคอมเมนต์ที่ไม่ดีอ่ะมาผลักดันตัวเองให้ไปสู่จุดที่มันเป็นเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิมได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ให้กำลังใจน้องเขาแบบนั้นจนกระทั่งวันที่เราแบบว่าน้องแล้วมันเป็นไวรัลออกมาค่ะแล้วก็กลายเป็นว่า เอ่อในวันในวันนั้นนะคะเราอ่ะได้เป็นเป็น brand ambassador แล้วเผอิญว่าเราอ่ะทำธุรกิจที่นี่เยอะ แล้วพี่คนที่เขาเป็นเจ้าของงานนะคะ แอล ที เนี่ยเป็นเป็นสินค้าเป็นอ่าคอมพิวเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่นี่อะค่ะพี่เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมพี่อยากให้น้องหวังอ่ะมาร้องเพลงในงาน ยี่สิบ ปีฉลองยี่สิบ ปีของพี่เพราะพี่อยากสนับสนุนคนลาวด้วยกัน เราแบบเฮ้ยดีใจมากเลยอะเราก็บอกกับน้องเขาว่าวันนี้เราไม่ได้คาดหวังสิ่งที่เรียกว่าดีที่สุด แต่เราคาดหวังว่าเขาจะยืนบนเวทีด้วยความสุขที่สุด ค่ะ
จริงๆ แปด ปีตั้งแต่มาทำธุรกิจก็ถือว่า success
ค่ะ
แล้วก็มาทำคล้ายๆกับเป็นค่ายโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะถือว่า success ไหมคะ
จริงๆเมญ่าจะบอกว่าเมญ่าไม่ได้ทำค่ายโมเดลลิ่งนะคะ แต่เมญ่าทำธุรกิจหลักๆแล้วอะเราเป็นนักเราเราทำโรงงานผลิตเครื่องสำอางแล้วก็อาหารเสริม
อืม อืม
ซึ่งก็มีหลายๆคนที่เราเริ่มจากการที่เราเป็นที่ปรึกษาด้านการตลาด ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะมาขายสินค้าเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอาง การตลาดไม่เก่ง การตลาดไม่ถนัด ไม่ว่าจะเป็นคนไทยอยากจะมาขายที่ลาว หรือคนลาวอยากจะไปขายที่ไทย หรือว่าคนลาวอยากจะแบบว่าตีตลาดในลาวด้วยกันเอง หรือว่าคนไทยอยากตีตลาด คือซึ่งเราอะรับปรึกษาตรงนี้อยู่แล้ว แล้วมันบังเอิญบังเอิญว่าตัวเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเราดึงดูดอ่าเน็ตไอดอลดาราอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เข้ามาหาตัวเรา และทีเนี้ยเราก็เลยมองว่าเอ้ยนึกว่าเราปั้นแบรนด์ได้ทำไมเราไม่ลองปั้นคนดู ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าก็ได้ปั้นแบรนด์แล้วก็ปั้นคน แล้วตอนนี้ว่าแววมาว่าก็มีนักธุรกิจบางท่านที่อยากจะให้เราแบบว่า
อืม ปัน
ปั้นพี่ได้ไหม
อ๋อ
เออ
ค่ะแต่จริงๆมันเหมือนมันมีดราม่านะว่าอยู่ไทยไม่ได้แล้วเหรอมันต้องหนีมาอยู่ลาวเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงๆกว่าจะผ่านดราม่านั้นมาได้นะคะพี่โบกัสเมย์จะบอกว่าแบบเป็นซึมเศร้าเหมือนกันนะ อันนี้ยอมรับเลยว่าเป็นซึมเศร้าเหมือนกัน มีหลายๆคนน่ะ ในวันนั้นน่ะ วันที่เขาคอมเมนต์แบบนั้นน่ะ คอมเมนต์แม้กระทั่งบอกว่ากลับประเทศไปไหมไล่ออกไปไหม แต่เราพอเราย้อนดูว่าแบบ มันก็มีหลาย ๆ คนเนาะที่เป็นไอดอลเราไม่ว่าจะเป็นลิซ่าที่เขาก็โดนเหมือนกัน หลาย ๆ คนสิ่งหนึ่งที่เขาพูดเหมือนกันหมดเลยคือว่า ถ้าวันนี้คุณคิดที่จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอยู่ที่แผ่นดินตัวเอง หรืออยู่ที่แผ่นดินไหน ถ้าคุณเอาในเรื่องของผลงานมาพิสูจน์ เอาการกระทำของคุณมาพิสูจน์ สักวันหนึ่งสังคมจะให้โอกาสและสังคมจะตัดสินคุณเองว่าคุณเป็นคนยังไง ค่ะ
เราเป็นซึมเศร้าถึงขั้นไหนอะ
เอ่อทำงานไม่ได้เป็นเดือนนะคะ เหมือนคนอื่นไม่ไม่มีใครรู้เลยนะว่าเป็นซึมเศร้าแบบยังไง เพราะว่าภายหน้าฉากก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสแต่คือกลับบ้านไปทุกครั้งก่อนนอนหรือว่าอะไรคะมันจะมีความแวบแล้วคือของคนซึมเศร้ามันจะดีแบบคิด
มันจะดิ่ง
มันจะดิ่งแบบคิดมาก ก็ได้กำลังใจจากเอาเอาจริงๆนะคะ มันก็กำลังใจจากเด็ก ๆ ในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นน้อง น้องผู้ช่วยของเราเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างทุกคนที่อยู่ เพราะตอนนั้นอะวันที่เกิดดราม่าหนักๆอะเราอยู่ที่ลาว แล้วก็จะมีเอ่อหวังมีลักกี้ มีส้มโอ มีโดนัทมีทุกคนที่อยู่ข้างๆ และจับมือเราไปบอกว่าผ่านมันไปให้ได้นะพูดแล้วน้ำตาจะไหลผ่านมันไปให้ได้ เราก็คิดว่าแบบ ถ้าวันนี้ฉันแบบฉันไม่ยืนขึ้นมาแล้วพิสูจน์ตัวเองให้ได้อะแล้วคนจะรู้ได้ยังไง ในวันนั้นอะเมย์อะเมย์จำความรู้สึกได้เลยว่าแบบ เราก็ทำอะไรดีๆให้ให้หลายอย่างนะ เอ๊แต่กระช่างมันก็คิดว่า สักวันหนึ่งเขาจะรู้ เขาจะรู้ถึงปณิธานที่แน่วแน่ของเราว่า เราไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไง แต่เรารู้แต่ว่า เราก็เป็นคนไทยตัวเล็กคนหนึ่งที่มาทำธุรกิจที่นี่ แล้วก็มาเติบโตมีชื่อเสียงที่นี่ เรามีแม่ที่เป็นแม่เจ้าของบ้านที่ชื่อแม่เสิร์ชเขาบอกว่าเมญ่าเติบโตมา มาแปดปีแล้วนะ จะสิบแล้วทำไมไม่ก้าวไปให้สุด เพราะว่าถ้าเกิดว่าเธอทำสุดอะเธอจะสามารถช่วยคนที่นี่ได้อีกเยอะ เธอจะสามารถสร้างอะไรที่ได้อีกเยอะ เราก็เลยคิดว่า ถ้าเราทำได้อะถ้าไม่ทำได้มันหมายความว่า เราจะเป็นสะพานเชื่อม คนไทยเองก็จะมาขายที่นี่ สักวันหนึ่งคนลาวก็จะไปขายที่นู่น ซึ่งเราพยายามทำมาตลอด แล้วเราก็คิดว่าความฝันของเรามันคงอีกไม่นานหรอก มันคงทำได้ แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ก็หวังว่าทุกคนจะให้โอกาสเมญ่าแล้วก็ แล้วก็ลองเปิดใจดูสำหรับคนที่เคยมีอคติกับเมญ่า
อ่า นอกจากที่ว่ากระแส drama ต่างๆที่มันเกิดที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าพี่เมญ่าก็ยัง อ่า เอิ้นว่าสร้างบุคคล สร้างบุคลากรที่ว่าให้มีอาชีพ แล้วก็สร้างแบรนด์ หรือว่าสร้างให้น้องๆมีตัวตนที่ว่าหลายๆคนที่เอื้อยเมญ่าปั้นมากับมือ เอื้อยเมญ่ารู้สึกจั่งใดแหน่เจ้า
เรามีความสุขในการเป็นผู้ให้ เวลาที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จเรามีความสุข ไม่ว่าวันนี้จะเมญ่าเชื่อว่าคนเรามันไม่จากเป็นก็จากตาย ไม่ว่าวันนี้เขาจะอยู่กับเราหรือเขาจะไม่อยู่กับเรา ณ วันที่เขาอยู่กับเรา ณ วันที่เราทำให้เขา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด และใครแล้วแต่ค่ะที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเราอะ เราจะทำให้เขาไปให้ได้ไกลที่สุด ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง นั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อรวิสราจะใช้ความสามารถที่ตัวเองมีคอยสอน แล้วก็คอยผลักดันเขา
สำหรับตัวน้องหวังนี่ อ่า เวลาเอื้อยเมญ่าเจอกระแส drama ต่างๆ น้องหวังนี่ให้กำลังใจเอื้อยเมญ่าจั่งใดแหน่
ก็อยู่ข้างข้างเอื้อยเมญ่ามาโดยตลอด ก็ทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ้ายลักกี้หรือว่า
อะฮะ
เอื้อยส้มโอหยังก็ตาม ที่แบบว่าช่วงหนึ่งที่เคยเกิดกระแสดราม่าขึ้นก็แต่ละคนก็อยู่นำกันแล้วก็เบิ่งแยงดูแลกัน เป็นห่วงความรู้สึกของกันและกันน่ะ เพราะว่าบ่รู้ว่ามันสิเกิดเรื่องหยังขึ้นก็เลยแบบอยู่นำกัน แล้วก็
วันนี้จากตอนหนึ่งกับ อ่า เรื่องผลงานที่ปล่อยมา เพราะว่ากระแสรู้สึกว่ากระแสตีกลับนี่แรงในค่อนข้างที่กระแสที่บ่ค่อยจะดี เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าหวังนี่บ่น่าจะมาเป็นนักร้อง เพราะว่าเสียง เสียงบ่ดีเลย อ่า ตัวนี้ขอแก้ไขตัวนี้ น้องหวังสิเอามาปรับปรุงหรือว่าอยาก อ่า มาเป็นแรงผลักดันใจจั่งใดเพื่อให้เรามีการพัฒนาขึ้นจั่งซี้
สำหรับน้องหวังก็ อ่า มีคนวิจารณ์ก็บ่แปลกอยู่แล้ว เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะบ่เห็นข้อด้อยของตัวเอง การที่เขามาวิจารณ์เราก็ เราก็ควรที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นแบบมาเรียนรู้แล้วก็เอามาพัฒนาปรับปรุงเราเองว่าเราเฮ็ดหยังพลาดไป เราอาจจะเสียงบ่ดีพอบ่ หรือว่าเราอาจจะร้องบ่ทันได้ดีพอบ่ เราก็เอาสิ่งที่เขามาวิจารณ์นั้น เราก็ไปปรับปรุงเฮ็ดให้มันดีขึ้น แล้วก็เพื่อเฮ็ดให้เขาแบบประทับใจขึ้นกว่าเก่า
ท้อบ่
ก็แรกแรกก็มีแอบท้ออยู่แต่ก็ แต่ แต่ก็ยังมีคนให้กำลังใจหลายอยู่ ก็เลยแบบเฮ็ดสู้ได้
ต้องตอบเลยว่าท้อหนักมาก
อา
ใช้คำนี้
ก็แอบท้ออยู่แต่ก็สู้ได้ เพราะว่าแบบเราก็เฮ็ดเพื่อให้ทุกคนภูมิใจ
คือเมย์ขอพูดแทนน้องอย่างหนึ่งนะ ของน้องเนี่ยน้องจะเป็นคนไม่กล้าพูดใช่ไหม แต่ตอนที่คุยกับเมย์เนี่ยท้อถึงขนาดจะเลิกเป็นนักร้องแล้วนะ เมย์นี่คือแบบฟิลขาดเลยอะที่คุณเห็นว่าแบบไม่ได้ก็คือน้องบอกว่าจะเลิกเป็นนักร้องแล้วนะ คือเราฟิลขาดเลย เฮ้ย you สิ่งที่ you ทำมาทั้งหมดคน support you เป็นล้าน you เห็นแค่ไม่กี่สิบคอมเมนต์เอง you จะต้องสู้ดิวะ you ต้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหลังจากนั้นมาคือ ทุกคนเขาก็วิจารณ์แล้วแบบพัฒนาดิฝึกดิฝึกดิน้องเขาก็เลยเริ่มฟื้นแล้วก็ขึ้นมา
หลักๆก็ขอขอบใจทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวที่เขาแบบว่า support เรา บ่ว่าจะเป็นคนไทยก็ support หลาย คนลาวก็ support หลาย ก็ขอบใจหลายๆคนที่แบบว่าคอย support แล้วก็ขอบใจผู้ใหญ่หลายๆคนที่ให้โอกาสหวังมาโดยตลอด แล้วก็ขอบใจพี่เมย์ที่คอยผลักดันเคียงข้างมาโดยตลอด ขอบใจทุกคนนั่นล่ะหลักๆ
จ้ะอ่าโอเค
โอเคนะค
โอเค
ขอบคุ
ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อยดิ
ณค่ะ